ทำไมตึกที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างตึกนี้ถึงได้พังถล่มลงมาได้ เพราะเอาจริงๆไซต์งานก่อสร้างมีเยอะแยะมากๆในกรุงเทพมหานคร
ใช่ ค่ะ
วันนี้คุณอนุทินครับรัฐมนตรีมหาดไทยเองท่านก็สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่ไปหารือกับทางเอกอัครราชทูตจีนพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวและตึกถล่มทางการจีนบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกู้ภัยไทยเป็นไปตามมาตรฐานจึงไม่ได้มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขีดเส้นเอาไว้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย ต้องรีบหาผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือ สาม วันเต็มๆ
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะครบ สาม วันเต็มๆคือบ่ายโมงยี่สิบนาทีวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำงานแข่งกับเวลานะครับตอนนี้ผ่านไป สอง วันกับอีก สี่ ชั่วโมงแล้วส่วนกรณีที่มีชายชุดดำที่หอบเอาแฟ้มเอกสารออกจากพื้นที่ไปคุณอนุทินบอกเซ็นแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ จะมีทีมวิศวกรใหญ่กรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นประธานก็จะมุ่งเน้นหาสาเหตุเพิ่มเติมว่าทำไมตึกถึงถล่มใช้เวลา เจ็ด วันทั้งนี้อาคารที่ถล่มเนี่ยเป็นอาคารของราชการแบบการก่อสร้างเอกสารการประมูลสัญญายังมีอยู่นะครับที่สตง.เพราะฉะนั้นคุณอนุทินบอกเขาหอบอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่พ้นอยู่แล้วสำหรับการตรวจสอบเพราะอีกฝั่งหนึ่งสตง.เขาก็มีเอกสารชุดนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคณะกรรมการหาความจริงเบื้องต้นจะต้องหาให้เจอว่าเหตุใดตึก
ค่ะ
สามสิบ ชั้นจึงพังถล่มเพราะเป็นตึกใหม่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
อืม ค่ะ
แล้วสร้างหลังพรบควบคุมอาคารที่บัญญัติให้คำนึงถึงเรื่องของ แรงต้านแผ่นดินไหว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างบอกสร้างแต่ว่ามันยังไม่เซ็ตตัวอันนี้ไม่ได้นะครับต้องตั้งข้อสงสัยไปที่แบบของการก่อสร้างแต่ถ้ามันถูกต้องก็ต้องพุ่งเป้าไปที่การควบคุมงานหน้างานสำหรับตึกของราชการนั้นเพียงแจ้งกทม.เพื่อทราบก็เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นกระบวนการประมูลของหน่วยงานนั้นๆผู้ก่อสร้างที่เป็นบริษัทจีนอันนี้ยังไม่ได้ทราบสัดส่วนการทำงานที่แน่ชัดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่หรือเป็นการทำสัญญาแบบกิจการร่วมค้าระหว่างไทยและจีนเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบก็ต้องเกิดร่วมกันหากผู้รับเหมาไทยไม่ผิดก็ต้องไปไล่บี้กับผู้รับเหมาชาวจีนต่อนะครับ
อืม ค่ะ นี่คือล่าสุดจากคุณอนุทินนะคะทีนี้วันนี้ค่ะทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ออกหนังสือออกมาชี้แจงนะคะเปิดเผยหลังเกิดเหตุอาคารถล่มโดยเนื้อหาในแถลงการเนี่ยระบุแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนการก่อสร้างการออกแบบอาคารสตง.ได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบอาคารให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานและสภาพพื้นที่โดยสองบริษัทเป็นผู้ออกแบบด้วยวงเงิน เจ็ดสิบสาม ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับกระบวนการก่อสร้างอาคารสตง.ได้เสนอขออนุมัติงบประมาณค่าก่อสร้าง สอง พันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็ได้รับการอนุมัติตามมติครม.ตั้งแต่เมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ ปี หกสาม
ครับ
ผู้เสนอราคารายต่ำสุดด้วยวงเงิน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท เบิกจ่ายมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ ยี่สิบสอง งวด รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบหก กว่าล้านบาท การบริหารสัญญาก่อสร้างสตง.ให้ความสำคัญกับการก่อสร้างให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเฉพาะการพิจารณาการรับน้ำหนัก ความต้านทาน และความคงทนของอาคาร สัญญาจ้างก่อสร้างมีการประกันภัยครอบคลุมวงเงินทั้งหมดของสัญญา สำหรับกรณีที่มีข่าวเรื่องการปรับแก้ไขแบบโครงสร้างให้มีขนาดเล็กลง
อืม
ตอนแรกมีมีกระแสข่าวแบบนี้นะคะ
ครับ
สตง.ยืนยันบอกว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เพราะข้อเท็จจริงผู้ออกแบบทำตามวิชาชีพวิศวกรรม โดยเสาสี่เหลี่ยมด้านหน้าอาคารสูง สาม ชั้น คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะคะ มีขนาดกว้างคูณยาว หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เมตรเมตรสี่สิบ
ครับ
คูณเมตรสี่สิบ ค่ะ ส่วนชั้น ยี่สิบเก้า ถึงดาดฟ้าเป็นเสากลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เมตร หรือว่า แปดสิบ เซนติเมตร เพื่อรองรับหลังคาตึก เป็นไปตามที่ผู้ออกแบบได้กำหนดไว้ และไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ซึ่งสตง.ได้ติดตามตรวจสอบในระหว่างการก่อสร้างอยู่เสมอ การดำเนินโครงการก่อสร้าง สตง.ยึดหลักความสุจริต คุ้มค่า โปร่งใส ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และตรวจสอบได้ ให้สอดคล้องกับพรบจัดซื้อจัดจ้างปี หกสิบ
อืม
สตง.พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือเยียวยากับผู้ประสบภัย นี่คือแถลงการล่าสุดจากทางสตง.นะคะ
ครับ
จากเหตุการณ์ตึกถล่มที่เกิดขึ้น
อ่ะก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่าจริงหรือไม่
ค่ะ
สโลแกนของสตง.ก็คือเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติ
ค่ะ
ภาษีของเราทุกคนนะครับที่ต้องจ่ายไปแล้วก็เอามาก่อสร้าง ทีนี้ในมุมของคปภ.กันบ้างครับทุกคน เรื่องของประกันภัยอันนี้ก็สำคัญ มันจะเป็นในส่วนของการเยียวยานะฮะผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคปภ.ร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยไทยและสมาคมประกันชีวิตไทย ยืนยันความพร้อมในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนในส่วนของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต ประกันจ่ายตามจริงที่ทำเอาไว้นะครับ โดยจะเร่งยืนยันตัวบุคคลก่อนจ่ายค่าสินไหมภายในเวลา สิบห้า วันสำหรับอาคารที่พังถล่มนะครับ เจ้าของโครงการก็คือสตง.ทำประกันเอาไว้กับ สี่ บริษัทด้วยกันทิพยประกันภัย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพประกันภัย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรประกันภัย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวิริยะประกันภัยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง สี่ บริษัทจะจ่ายชดเชยค่าสินไหมทดแทนตามสัดส่วนที่รับทำประกันเอาไว้ แต่คปภ.ย้ำว่าการตรวจสอบทั้งสี่บริษัทพบว่ามีความมั่นคงทางการเงินในการจ่ายได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าไปตรวจสอบและพบว่าอาคารนี้มันไม่เป็นไปตามหลักวิศวกรรม
อืม ค่ะ
ไม่เป็นไปตามสเปคของการก่อสร้างไม่ว่าจะส่วนใดก็ตามเอาง่ายๆเลยนะครับเขาจะไม่จ่ายนะครับ
อืม
เพราะเขาจะไม่คุ้มครองถ้าคุณไม่ได้ก่อสร้างตามสเปคตามหลักวิศวกรรม
ค่ะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าหากมีการตรวจสอบพบว่าอาคารดังกล่าวมีการทุจริตไม่ตรงตามสเปค นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยบอกว่าหากการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานก็ไม่คุ้มครองแน่นอนแต่จะต้องใช้การประเมินของสภาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมกันตรวจสอบนะฮะ นี่คือความเคลื่อนไหวของฝั่งคปภ.ส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับที่เมื่อวานนี้นายกไปไล่บี้กับทางปภ.นะครับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมีไหม
อืม ค่ะ
หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะบางคนบอกจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีนะ
ค่ะ
คือมีคนได้รับข้อความบางส่วนเท่านั้นวันนี้ครับรองนายกคุณอ้วนขออภัยคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรี ดี อี เนี่ยก็ไปประชุมหารือกับทางปภ.แล้วก็กสทช.รวมทั้งผู้ให้บริการเครือข่ายโอเปอเรเตอร์นะครับถึงกระบวนการการส่งข้อความแจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนสรุปออกมาแบบนี้นะครับสามข้อ ข้อแรกคือ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ